สวัสดีค่ะ พบกับมุกพรอีกเช่นเคยกับรายการ Talk with me วันนี้นะคะ เราก็จะมาดำเนินรายการในการสัมภาษณ์ ซึ่งจะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์นะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโคโรนาที่ยังคง ระบาดอยู่นะคะ ทางเราจึง ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนี้ด้วยค่ะ แต่รายการของเราก็ยังคงดำเนินรายการต่อไปนะคะ และวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พูดคุยกันในหัวข้อของการวางแผนการลงทุนส่วนบุคคลค่ะ จะเป็นยังไงนั้นการลงทุนของแต่ละคนจะเป็นแบบไหน ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับการวางแผนในการลงทุนนะคะ เอ่อ ก็คือการลงทุนของเราจะเปิดเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็คือ ร้านดอกไม้ร้านเล็กๆค่ะ ก็คือลงทุนซื้อดอกไม้ไปสักประมาณ สองหมื่น สามหมื่น บาทค่ะ เอ่อ ในการแบบรับงานมาทำแต่ละครั้งเราก็จะรับงานแล้วแต่งานค่ะ งานแต่งงานบวชงานศพ เราก็จะ รับ ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาทค่ะ ซึ่งในตอนแรกเราก็จะหักเงิน เอ่อ ลงทุนเราไปก็คือเงินที่เราซื้อดอกไม้ สองสามหมื่นนะคะ เราก็จะหักแบ่งหักไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ เงินที่เราลงทุนนะคะ แบบพอเงินเราได้เงินที่เราลงทุน เอ่อ ครบแล้ว นอกนั้นเราก็จะเก็บเป็น เอ่อ เป็นเงินเก็บมาเรื่อยๆนะคะ แบบ เราจะซื้อของอะไรเพิ่มแบบ เราก็เอาเงินในส่วนนั้นมานะคะ สำหรับความเสี่ยงในธุรกิจนี้ก็คือแบบ งานแต่งงานบวชงานศพมันก็ไม่ได้มีมาทุกวันใช่ไหมคะ ในบางเดือนมันก็มีบ่อย บางเดือนมันก็ไม่มีเลย ซึ่งในเดือนที่ไม่มีเลย เราก็จะไม่มีเงินในส่วนนี้เลยนะคะ ซึ่ง ในการลงทุนธุรกิจเช่นนี้เราก็ต้องจัดการวางแผนการเงินของเราดีๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
การลงทุนสำหรับเรานะคะ เราจะลงทุนเพื่อใช้เป็นเงินทุนเฉพาะอย่างค่ะ เช่นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ประเภทที่ดิน คอนโดมิเนียม ทาวน์โฮม บ้านเดี่ยว อาคารพาณิชย์ หรือว่าอาคารสำนักงานนะคะ เพราะว่าสามารถให้ผลตอบแทนได้หลายรูปแบบค่ะ เช่นได้ค่าเช่ารายเดือน หรือว่าได้ส่วนต่างจากการขายต่อได้ค่ะ ซึ่งเงินส่วนนี้ที่เราได้มาค่ะ เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้เป็นเงินในอนาคตตอนที่เราไม่สามารถทำงานได้แล้วค่ะ ซึ่งเป็นเงินที่เราสามารถเก็บออมไว้ได้เรื่อยๆค่ะ จากการลงทุนของเราในครั้งนี้ค่ะ ซึ่ง จำนวนเงินที่เราเก็บไว้เราสามารถนำไปลงทุนต่อได้อีกค่ะ ซึ่งการลงทุนนี้เป็นการลงทุนที่ไม่มีความเสี่ยง หรือว่ามีความเสี่ยงที่น้อยมาก แล้วก็ให้ผลตอบแทนอย่างเหมาะสมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องการลงทุนของเรานะคะ เรามีเงินอยู่จำนวน ห้าพัน บาทนะคะ เรานำเงิน ห้าพัน บาทไปลงทุน โดยการไปฝากประจำปลอดภาษีค่ะ การฝากประจำปลอดภาษีเราเลือกเป็นฝากประจำปลอดภาษี ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ ก็คือเรานำเงิน ห้าพัน บาท ไปฝากประจำทุกเดือน เดือนละ ห้าพัน บาท จำนวน ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ พอเราฝากครบ ยี่สิบสี่ เดือนแล้วนะคะ เราจะได้เงินคืนทั้งต้นและดอกเบี้ยค่ะ ส่วนดอกเบี้ยที่เราได้นะคะ เราจะไม่ต้องเสียภาษีค่ะ วิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเก็บเงินและก็วิธีนี้ไม่มีความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการลงทุนของเรานะคะ คือการนำเงินเก็บในแต่ละเดือนไปฝากไว้ในธนาคาร ซึ่งเราจะได้ดอกเบี้ยออกมาเป็นผลกำไรนั่นเอง หรือการให้เงินทำงานแทนเรา ซึ่งการลงทุนวิธีนี้มีความเสี่ยงต่ำ มีความเป็นสภาพคล่องสูง เราสามารถนำเงินเก็บในธนาคารนี้มาใช้ในยามฉุกเฉินได้ค่ะ
สวัสดีครับสำหรับการลงทุนของผมนะครับ จะเป็นการที่นำเงินนะครับ ไปฝากกับบ้านออมต่างๆนะครับ กับแม่ค้า Facebook นะครับ ที่เขาเปิดรับบ้านออมนะครับ ก็ผมจะฝากครั้งละประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนเงินที่ได้รับนะครับ เราจะได้รับหลังจากที่เราฝากไปประมาณ เจ็ด วันนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราฝากพันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น เจ็ด วันเขาก็จะโอนคืนเรามา หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ ก็คือเราจะได้กำไรเป็น สองร้อย บาทภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ซึ่งผมจะพยายามออม เอ่อ ไม่ให้เกิน ห้า ครั้งนะครับ ต่อเจ้าหนึ่งหรือต่อบ้านออมหนึ่งนะครับ เพื่อกันการโดนโกงครับ หรือการการหนีหรือแม่ค้าอาจจะหมุนเงินไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ จากการที่ผมได้รวบรวมข้อมูลมานะครับ ก็สังเกตได้ว่านะครับ บ้านออมหนึ่งนะครับ จะเปิดได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเพียงเท่านั้นนะครับ ส่วนมากนะครับ ก็จะเกิดการล่มหรือหนีนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้เราโดนโกงไม่ได้เงินคืนนั่นเองนะครับ การลงทุนแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ เป็นอย่างมากนะครับ ที่จะโดนโกงนะครับ แต่ถ้าเราคำนวณดีๆนะครับ เราก็จะได้กำไรที่ดีเช่นกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับการลงทุนของผมนะครับก็จะอ่าเป็นการเปิดร้านกาแฟนะครับเล็กๆละกันนะครับก็คือเราก็จะแบ่งเงินนะครับไปฝากไว้ในธนาคารส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเงินที่เราจะนำมาซื้อของเพื่อที่จะไปลงทุนในการค้าขายต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกาแฟอ่าแก้วน้ำหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในร้านกาแฟของเรานะครับเราก็ต้องมีการลงทุนแล้วก็ซื้อ แล้วก็เราก็ต้องบริหารว่าตารางการจัดการเงินของเรานะครับทำยังไงให้ เงินของเรานะครับไม่ไม่ขาดทุนนะครับทำให้เราได้กำไรเพิ่มมากขึ้นจากการลงทุนครับแล้วก็สิ่งที่ บอกว่านำเงินไปฝากในธนาคารก็คือ เราจะได้ดอกเบี้ยครับในทุกๆปีหรือว่าในทุกๆเดือนเราก็จะได้นำเงินดอกเบี้ยส่วนนี้ครับออกมาลงลงทุนแล้วก็หมุนเวียนในการใช้เงิน ครับ
สวัสดีค่ะ ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์ของการลงทุนนะคะ โดยเลือกการลงทุนให้มีกระแสเงินสดเข้ามาในบัญชีนะคะ โดยที่เรียกว่าเงินปันผลก็คือได้สมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขประจำจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็ เลือกนำเงินไปฝากเข้ากับสหกรณ์หรือที่เรียกว่าซื้อหุ้นสหกรณ์นะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนนะคะ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้ก็ดีนะคะ ได้ผลผลตอบแทนจะอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ซึ่งถ้าเรานำเงินส่วนนี้ไปฝากธนาคารผลตอบแทนมันค่อนข้างน้อยนะคะ ก็เลยเลือกที่จะซื้อหุ้นของสหกรณ์เพื่อรับผลตอบแทนนะคะ โดยมีกระแสเงินสดเข้ามาในบัญชีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ทุกคนคงจะได้ชมเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการวางแผนการลงทุนส่วนบุคคลไปแล้ว หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่รับชมนะคะ แล้วก็ทางรายการของเราขอจบการดำเนินรายการเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ